พี่ก้อย
ไหนจะไปไหน
จะเอาน้ำไปล้างแก้ว
ไปเก็บขวดด้วยขวดพลาสติกอ่ะ
ขวาติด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 
ข้างหลังหนูเต็มเลยป้าต้อยอย่าลืมนะเย็นเนี่ยหลังหนู
หลังหนู
ไม่แล้วเอาไอ้นี่ไปทำอะไร
ไปล้างน้ำ
אתה רואה איזה כיף עכשיו באוטו שנכנס?
ท่องกลองช่องกลองไอ้เปรต เดี๋ยว
ศูนย์ไม่เหมือนมึงไอ้ฉันจะกระเสียงนะหมดเลยเหี้ยเหี้ยเหี้ยจบจบเฮ้ยวะ
ผีมา ขอเกาะสาม
โอ้ยปีป้าปีป้า
ขอเกาะสามหน่อย
กาพอน้ำข้าง
ไอวอขอไอวอด้วย เร็วๆดิ
ไอ้บัว
ไอ้วออะไรวะ
กระทะกระทะกระทะ
กระทะไป
อยากสั่งมันไป เข็มตัวตังมั่งเฮ้ยเฮ้ย ไม่ออกหมดแล้ว เอาว้าวว้าวว้าว